ท่านครับพูดถึงผลงานของ ของมวยอาชีพหน่อยครับว่าที่ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้ผลงานที่โดดเด่นที่สุดผลงานอะไรบ้างครับ
อ๋อผลงานโดดเด่นก็ที่จริงมันก็ไม่มีอะไรพอดี มันติดเรื่องโควิด สิบเก้า พอดีนะครับ ก็เลยพอดีมีเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่จะเยียวยากับนักมวยเนี่ยมันเยียวยาไม่ได้ เพราะตามกฤษฎีกานี่ตีความแล้วก็ แบบว่า รัฐบาลเยียวยาอยู่แล้วตรงนี้เนี่ยเอามาใช้ไม่ได้ มันมันผิดกฎหมายนะครับ ก็เลยมีการปรับแผนว่ามีเงินที่ เก็บไว้ของเกี่ยวกับ ในด้านพัฒนากีฬาอาชีพโดยเฉพาะ ไว้ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะ นำมา เป็นการอนุเคราะห์ ให้กับนักมวย หรือหัวหน้าคณะมวยที่เดือดร้อนที่ไม่ได้รับเงินจากรัฐบาลนะครับ ก็เลยมีการช่วยเหลือพวก เด็กนักมวยเด็กๆด้วยส่วนหนึ่งนะครับ เงินส่วนนี้ที่จริงเนี่ย มันออกลำบากเพราะว่ามันติดด้วยกฤษฎีกา ก็เลยเราก็เลยทำในนามของสมาคมกีฬามวยอาชีพ โดยการไปยื่น ต่อคณะกรรมการ กองทุนกีฬามวยกีฬาอาชีพโดยตรง เพื่อที่จะนำเงินอันนี้เนี่ย เงินที่คงเหลืออยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดล้าน แต่สรุปแล้วเนี่ย เก็บไว้สองล้านเพื่อที่จะใช้จ่ายในด้านต่างๆ แต่เหลือยี่สิบห้าล้านเนี่ยคงจะ มา สงเคราะห์กับคณะมวยต่างๆที่ ทำหนังสือ มาถึง คณะกรรมการกีฬามวย เพราะฉะนั้นเงินอันนี้ส่วนนี้เนี่ย จะรีบออกให้เร็วที่สุดก็เลยจะมีการประชุมในสิ้นเดือนนี้ ซึ่งท่านรัฐมนตรี เป็นประธาน ก็คงจะมีการพูดถึงเรื่อง ในในสิ่งนี้ว่าจะให้รีบ อนุมัติให้เร็วแล้วก็เพื่อที่จะเอามาช่วยเหลือหรือสงเคราะห์นักมวยที่ได้รับความเดือดร้อนได้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ
คาดว่าจะใช้เวลานานสักสักเท่าไหร่ครับท่านครับ
นะ คิดว่าพอสามสิบเอ็ดนี้ถ้ามีการประชุมก็คงจะเสร็จเรียบร้อยคงจะ สามารถทยอยจ่ายได้เลยครับ ยอดตรงนี้เนี่ยยี่สิบห้าล้านแต่ว่าเราจะทำการขอไปยัง กองทุนกีฬาอาชีพอีกส่วนหนึ่งเพื่อที่จะต่อยอดไปที่จะช่วยเหลือต่อยอดไปครับ
เงินก้อนนี้เพียงพอกับการสงเคราะห์ใช่ไหมฮะ
ก็ก็เบื้องต้นก็ก็ได้เท่านี้ก่อนครับ
ค่ะ
ในแต่ละค่ายหรือแต่ละหน่วยงานจะได้ประมาณเท่าไหร่พอพอจะมองได้ไหมครับ
แต่ หน่วยงานไม่ไม่เกี่ยวเลยแต่ละค่ายที่ทำเรื่องขอมาก็จะพิจารณาให้ไปตามตามหลักเกณฑ์ที่เป็นจริงครับ
และจำนวนค่ายที่ อยู่ในระบบที่สามารถที่จะเข้าเข้าถึงแหล่งเงิน มากน้อยแค่ไหนฮะ
ก็คิดว่ามีประมาณได้รับสักประมาณแปดร้อย แปดร้อยค่ายครับครับ
และถ้านอกระบบนะฮะที่ไม่ที่ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินแหล่งสงเคราะห์ได้ตัวเลขจะเยอะไหมฮะ
ก็เลขก็พอประมาณนะครับก็คิดว่าประมาณตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไปครับ พรบมวยเด็กนี่ผมว่ามันยัง ไม่สามารถที่จะพูดในตอนนี้ได้ เพราะพอเปลี่ยนรัฐบาลมาเมื่อชุดรัฐบาลที่แล้วเนี่ย ก็จะมีการทำประชาพิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องมวยเด็กคิดว่าก็ยังคงไม่ผ่านนะครับเพราะว่า ต้องเห็น ความสำคัญของกีฬามวยซึ่ง เป็นศิลปะประจำชาติแล้วก็ที่จะ กีดกั้นให้เด็กๆเนี่ย ยังไม่สามารถที่จะแสดงออกหรือว่ามา ทำการแข่งขันในเบื้องต้นที่ว่าเพื่อ ที่จะหาความรู้ในเบื้องต้นนั้น เขาเรียกว่าสร้างกระดูกมวย คงจะคงจะยังยากลำบากคงจะต้องมีการถกกันอีกอีกอีกยาวนานครับ
โอเคครับ ครับขอบคุณครับ
ท่านนายกสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยท่านสมชาติเจริญวัชรวิทย์ได้กล่าวกับสมาชิกครับกราบเรียนเชิญครับ
ท่านเลขาช่วย
มวยอาชีพแห่งประเทศไทยนะครับท่านสมชาติเจริญวัชรวิทย์นะครับ ระเบียบวาระที่สองร้อยหกสิบสองเมื่อในวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองณ
ประชุมนะคะดิฉันนางสาวกมลวรรณสุทธิบุตรนะคะผู้แทนจาก
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะครับตัวแทนจากการกีฬาแห่งประเทศไทย คุณสมาชิกทุกท่านนะครับขอบพระคุณมากๆครับ เราแนะนำนะครับว่าอยู่หน้าไหนบ้างนะครับ จากกิจกรรมมหกรรมศิลปะป้องกันตัวมวยไทยและไหว้ครูมวยการพิจารณาบุคคลในวงการกีฬามวยดีเด่นวันมวยไทยแห่งชาติประชุมคณะกรรมการบริหารสมาคม ในรอบปีปัจจุบันนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับสมาคมได้ดำเนินการพิจารณาบุคคลในวงการกีฬามวยวงการกีฬามวยและการขออนุญาตไปแข่งขันต่างประเทศสมาคมซึ่งเป็นองค์กรพิจารณาการขออนุญาตไปแข่งขันในต่างประเทศได้แก่ผู้อำนวยการสำนักงานคณะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบันนะครับสมาคมกีฬามวยอาชีพได้รายครับนอกจากนั้นนะครับสมาคมก็ประชุมคณะกรรมการกีฬามวยถือว่าเป็นเวระวาระสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการประชุมทุกครั้งที่ผ่านมาครับเกี่ยวกับเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ และนอกจากนั้น ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับอยากจะ
ข้อห้าเนี่ยแก้ไขมากนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมวยไทยเนี่ยไปสู่ต่างประเทศมากนะครับแล้วไม่มีองค์กรที่ต่างประเทศที่จะดูแลเลยนะครับ แล้วยังยังมีการแอบอ้างไอ้ทีนี้ W W P M F นี่ก็เป็นสมาพันธ์มวยไทยนะครับ อาชีพโลกนะครับ ซึ่งโคกับรักษาการเป็นประธานของสมาพันธ์มวยไทยอาชีพโลกด้วยนะครับ ถ้าเผื่อ
เนื่องจากว่าเอกสารเนี่ยนะคะตัวอักษรอาจจะเล็กนะคะ เมื่อวันนี้เรามีการแก้ให้กรรมการไปดำเนินการปรับเปลี่ยนได้นะคะค่ะ
ขอบพระคุณมากๆครับ แล้วก็ระเบียบวาระที่เจ็ดครับ